พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ เดี๋ยวคุณผู้เชี่ยวชาญเขาจะเข้าไปดูพวกเราในห้องเรียนใช่ไหม ถ้าเราเรียนได้ดีโรงเรียนก็จะผ่าน
ทางห้องก็เรียนดีกันอยู่แล้วมียก เว้นอยู่ก็แต่ ก็แล้วจะทำยังไงได้จะให้ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียนตอนนี้หรือ
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
ก็แล้วจะทำยังไงได้จะให้ฉันติวเข้มก่อนเข้าเรียน
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
มากเลยนะ แล้วทำไม ไปกับอีตานั่นด้วยล่ะ เงินหนึ่งล้านมา
พวกเราก็ต้องช่วยกันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ที่มาขวางทางทำให้ฉันมาสาย
กะละแมอย่าไปหาเรื่องกับคุณผู้เชี่ยวชาญเขานะ
すげえ、実物初めて見た。
แต่ถ้าได้โล่เกียรติคุณกับเงินหนึ่งล้านมา ลำบากมากเลยนะ
กันเพื่อให้โรงเรียนเราผ่านการตรวจสอบในครั้งนี้
ไปกับอีตานั่นด้วยล่ะ มากเลยนะ แล้วทำไม ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
すげえ、実物初めて見た。本当に東側にウサギがいるなんて思わなかった。いやー、ミニスカにガーターなんてエロい。
先に断っておくけ。
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน
ให้ทุกท่านที่อยู่ในตาข่าย สอดหัวเข้าไปในช่องแต่ละช่องของตาข่าย
ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน ที่แท้อีตาฝรั่งนี่เองที่ทำฉัน เรโซนะ